โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็มาในที่สุดก็โอเค ใกล้จะถึง Legend แล้วนะครับผม เหลืออีก6แต้มนะครับผมก็ เหลืออีก6แต้มนะถ้าชนะเกมนี้ ก็จะเป็นประมาณ300กว่าแต้มนะเพราะว่า เป็นเกมแรกของวันนี้เลยนะครับผม วันที่ผมอัดคลิปนี้ก็วันที่26นะผมพรุ่งนี้ก็น่าจะ re-rank ด้วยพร้อมกับรี Speed Pass ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวเกมจะมีอัปเดตนะครับผมอะไรประมาณนี้ นั่นแหละนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเล่นส่งท้ายกันสักหน่อยตอนแรกกะว่า นึกว่าจะขึ้นมาไม่ได้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าเล่นหนักมากนะผม ที่จริงผมขึ้นได้ประมาณ2วันก่อนแล้วนะครับผมแต่ว่า คือไปฝึกมาเพิ่มต้องบอกคำเดียวว่าไปฝึกมาเพิ่ม <laughs> คือ ต้องฝึกเพิ่มอ่ะเพราะว่าใกล้แรง Legend แล้วรู้สึกว่าตึงมากเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะผม มา โอ้กว่าจะเจอห้องนะครับผม โอเค รถออเทอร์สตาร์นะ หาห้องนานมากนะครับผม โอเคครับผมมาในโหมดทีม Racing นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาเล่นโหมดทีม Racing กันบ้างนะผมก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับผม โอเค สำหรับแต้มประมาณ200กว่าขึ้นไปนะผม ไม่ใช่สิประมาณ100กว่านี่แหละนะครับผมคือมันจะ เป็นโหมดแข่งระดับ4คนซะส่วนใหญ่นะครับผมเท่าที่เล่นขึ้นมานะครับผม แต่ว่ามันเปิดตั้งแต่ตอนขึ้น Supreme แล้วนะครับผมเปิดโหมดแข่ง4คนแล้วนะ นัวหน่อยนะเพื่อนๆ นัวหน่อย แรงก็ประมาณนี้แหละ โอเค 2-3 คือผมเงียบมากนะครับผม เพราะว่าแรงสูงมากนะครับผมตอนนี้นะ คือแล้วก็ผมไปฝึกนอกรอบมาด้วยนะครับผม โอเคชนะนะครับผม แต้ม 18 เท่ากัน โอเค คือต้องบอกว่าผมไปฝึกนอกรอบมานะครับผมนะ คือโอ้โห มันแรงมันสูงมาก แล้วก็มันจะมีรถพวกคลาส P แล้วก็คลาส A ระดับ meta นะครับผม เรียบร้อย เกิน 300 ไปแล้วครับผม Legendary โอเค เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ขึ้นมานะครับผม คือ แรงก่อนหน้านี้ผมอยู่ Supreme ทั้งนั้นเลยนะครับผม หรือไม่ก็โนวา1นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยที่แบบขึ้นมาแรง Legendary นะครับผม ก็โอเคนะผม อ่ะมาครับผมก็มาซ้อมด่านกันนะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาซ้อมด่านกันนะครับผม อุ้ยหลุดโค้ง <laughs> เฮ้ย โอเคเสียสมาธิเลยไม่เป็นไรนะผมเพราะผมไม่ได้ซีเรียส โอ้ยคือแบบมันหักรถไม่ได้นะตรงนี้ โอเค ตรงนี้ผมยังอ่อนซ้อมอยู่ ในโตมา CW โอเค โอเคก็ เวลาเท่าไหร่ 28 โอเค อ่ะมาครับผมเพื่อนๆก็หลังจากที่ผมหาห้องไปเกือบ10เกม หาห้องไม่เจอเลยนะครับผม เล่นได้เกมเดียว ก็สรุปคือผมขึ้น แรง Legend นั่นเองนะครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะ304แต้มนะครับผมณตอนนี้นะครับผมก็ คือมันหาห้องไม่เจอนะผมกดโซโล่ก็5ครั้งติดแล้วไม่เจอห้อง กด Team Racing ก็เกือบ 7-8 ครั้งแล้วไม่เจอเหมือนกันนะครับผม ก็มันเนื่องด้วยจากตอนเช้าบ้างตอนนี้นะเพราะว่าตอนผมอัดคลิปตอนนี้ก็ 7:30 นะผม ก็วันที่ผมอัดคลิปนี้ก็วันที่ 26 นะพรุ่งนี้ก็วันที่ 27 ก็แรงรีแล้วนะผม คือแรงมันใกล้จะรีซีซั่นแล้วมั้งครับผมก็เลยแบบคนไม่ไต่ขึ้นไปต่อนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้อันดับแรงผมอยู่ประมาณอันดับที่ 3,455 นะผมก็ ขยับมาเยอะอยู่นะจาก คลิป ก่อนหน้านี้ที่ไต่แรงไปนะครับผมก็อันดับขยับขึ้นมาเยอะอยู่นะครับผม ขยับขึ้นมาน่าจะเป็นพันเลยแหละนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆเนาะการไต่แรงก็ คือการไต่แรงเนี่ยโดยที่รถผมเอาไปเล่นนี้ Alter Star คันนี้ก็ถามว่าไต่แรงดีไหม ก็ต้องบอกว่าดีแต่ว่า คือในเรื่องการเก็บในตัวโอเคเลยนะครับผม แต่ว่าผมให้ติดนิดนึงนะผมคือรถคันนี้พยายามซ้อมบ่อยๆนะครับผมรถคันนี้นะ คือพยายามเล่นให้คุ้นชินนะผมเพราะว่าแบบ มันจะมีจังหวะที่แบบรถมันชอบไหลนิดนึงอ่ะคือเพื่อนๆต้องการจังหวะ quick turn ให้ถูกนะผมเพราะว่าแบบรถมันจะ drift แบบ drift เยอะเกินไปนิดนึง มันไม่เหมือนรถคันอื่นอะรถคันอื่นแบบ drift เวลาเรากดฉลับ drift อย่างเงี้ยคือรถคันอื่นบางทีมันก็แป๊บเดียวนะผม แต่ว่าคันนี้มันจะมีแบบไหลไปนิดนึงนะผม ซึ่งถามว่าจังหวะการกดมันก็มีส่วนไหมก็มีส่วนนะผมแต่ว่าในจังหวะเขาเรียกว่าระยะเวลาในการ drift ของคันนี้มันจะยาวกว่านิดนึงนะครับผม โอเคซึ่งคลิปนี้ก็นั่นแหละเล่นได้เกมเดียวนะผมเดี๋ยวผมไปเล่นแบบ เกมอื่นสัก 3-4 เกมก็แล้วกันนะผมเดี๋ยวเกมมันจะสั้นไปเดี๋ยวจะไปเล่นโหมดระดับสูงก็แล้วกันนะผม โอเคไปเล่นแบบ คลายเครียดนะครับผมไป พอระดับสูงนี่หาห้องเจอไวมากนะผมไม่ถึง10 วิเลย <laughs> มันไม่เหมือนแรงนะเพราะว่าแบบคนส่วนมากก็มาเล่นในโหมดระดับสูงกันซะส่วนใหญ่นะครับผมก็เลยหาห้องง่ายนะครับผม คือคนเขาไม่ค่อยไต่แรงกันนะครับผมพูดง่ายๆนะผมเลยหาห้องยาก มา เอา WCW ไม่ติด แนะนำนะคันนี้สำหรับใครที่จะเล่นแรงนะก็ฝึกนะครับผมคันนี้ ฝึกจังหวะการเข้าโค้งนี่แหละนะผมแล้วก็จังหวะการกด quick turn เวลาเรา drift เสร็จเนี่ย โอ้โห คือทำให้เป๊ะแบบลายจีนมันยากนะครับผม คือบางคนก็อาจจะมีคอมเมนต์ว่าผมวิ่งลายมั่ว ก็ถูกนะผม คือผมไม่เถียงเลย ผมวิ่งลายมั่วจริงนะผม คือถามว่าแต่ก่อนเนี่ยรู้ลายไหมไม่รู้นะผม แต่ว่าตอนนี้ก็พอรู้ลายนะแต่ว่าจะเอามาเล่นปรับกับตัวเองเนี่ยมันยากนะผม เพราะว่าแบบ จะทำแบบให้ได้เหมือนจีนนะคือมันยากนะเพราะว่าแบบจีนเขาเป๊ะหมดแล้วอะนะผม เท่าที่ผมไปดูมาคือแบบจังหวะที่เขาจะหลุดโค้งเนี่ยแบบโอกาสน้อยมากอะนะครับผม คือแต่สำหรับผมเนี่ยถ้ารีบออกแบบนี้เนี่ยแบบนี้ผมก็หลุดโค้งแล้วใช่ไหมคือแบบมันหลุดโค้งง่ายมากอะเพราะว่าผมแบบพื้นฐานยังไม่แน่นนะพูดตรงๆเลยนะครับผม คือจังหวะลายผมตอนนี้ก็ยังไม่เป๊ะสักเท่าไหร่นะผมที่สองงงเลยว่าผมแซงได้ไง <laughs> ไม่รู้ว่าผมแซงได้ไงเหมือนกันผมคุยเพลินไปนิดนึงอะก็ประมาณนี้แหละนะผม เดี๋ยวไปเกมต่อไปกันเลย อ่ะมาครับผม King Inferno นะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะผมก็แบบผมมาเล่น ขึ้น Legend ให้ดูนะครับผมสำหรับ ใครที่อยากเห็นผมขึ้น Legend ก็ผมขึ้นให้แล้วนะครับผม Legend นะ แต่ว่าเล่นได้แค่เกมเดียวเพราะว่าที่เหลือหาห้องไม่เจอเลยนะครับผม คือหาห้องยากมากนะครับผม เนื่องด้วย rank มันใกล้ re season ด้วยนะครับผมหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับผม แต่ก่อนปกติก็ไม่เกิน5เกมผมหาห้องเจอเลยแต่ว่าแบบ คือมันหาห้องนาน แบบผิดปกตินะครับผม ถ้าเปรียบเทียบความรู้สึกตอนขึ้นมา Supreme กับ Legendary เป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าหนัก คือแบบ รู้เลยนะเวลาขึ้นมาแรงสูงๆอ่ะด้วยฝีมือตัวเองแค่เนี้ยแบบเทียบเขาไม่ได้เลยนะครับผม แบบต้องฝึกเยอะพูดง่ายๆนะผม เหมือนยิ่งเติมไฟตัวเองอีกอ่ะแบบ กลับมาฝึกตลอดเลย แต่ก่อนผมมีแบบฝึกบ้างพักบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้กับแบบกลับมาฝึกตลอดอ่ะ รู้เลยว่าแบบ คือตอนเล่นอ่ะ มันจำกัด4คนใช่ไหมคือแบบผมติด3อันดับ3อันดับ4ทั้งนั้นเลยนะครับผม คือมันเอา1แค่2ไงนะผมในการบวกแต้มอ่ะเพราะว่าแข่ง4คนนะผม มันเอาแค่ที่1กับที่2อ่ะนะครับผม เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละนะครับผม เหมือนเติมไฟอ่ะนะผม ยิ่งให้อยากเล่นเกม Speed Drifter ไปอีกอ่ะนะครับผม เอ๊ะทำไมเราสู้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับผม โอ้ย จะ new record แล้ว <laughs> พลาดนะผม พูดบ่อยเกิน โอเค ก็ผมเล่นขำๆชิวๆนะ ด่านนี้ก็ไม่ได้วิ่งเอาเวลาอยู่แล้วนะผม ถ้าวิ่งเอาเวลาก็น่าจะประมาณ35แหละ เกมนี้ก็เอารถ สายฟรีที่ณปัจจุบันนี้ยังแจกอยู่มาเล่นให้ดูหน่อยก็แล้วกัน คาร์ทีนั่นเองนะผม ดักแมนนะผม ก็คันนี้ผมอัพเต็มทุกอย่างเลยนะครับผม อัพเต็มทุกอย่างแล้ว แต่ว่ายังเป็นรถเช่าอยู่นะ <laughs> เพราะว่าแต้มตอนนี้ผมก็น่าจะ450นะผม ก็ขาดอีก550แต้มถึงจะได้รถคาร์ทีคันนี้ถาวรนะ สำหรับ ผู้เล่นใหม่หรือ ผู้ที่เพิ่งกลับมาเล่นเนาะ แบบว่าอยากมีคาร์ทีสายฟรีก็ยังรับทันอยู่นะผมยังรับทันอยู่ สำหรับคาร์ทีคันนี้นะครับผม มันจะมีรับ เช่าเป็นแบบวันเนาะแต่ว่าถ้าทำภารกิจไปเรื่อยๆก็จะได้ถาวรเหมือนกัน สำหรับคาร์ทีคันนี้ก็ต้องบอกว่า ดีมากๆนะผมสำหรับคาร์ทีคันนี้ ในด่านพวก รอบเดียวนะผม โอ้หลุดลายทำเฮฟวี่เบรกไม่ได้ คือประเด็นผมจะกด ECU ยังไงอ่ะไม่ได้เอา ECU พุ่งมา โอเคเจอแล้วเจอแล้ว กดตรงนี้ไปเลย ต้องตัดในโตตรงนี้ไม่งั้นไม่ได้ CWW มา อุ้ยโอ้โหแอดวานซ์ไม่ติด เฮฟวี่เบรกไป เหวี่ยงรถมา 2 3นี่ขนาดเอาแบบ ECU รถมาแล้วถ้าเอา ECU พุ่งเวลาก็น่าจะเร็วกว่านี้นะครับผมเพราะว่าด่านนี้ ECU รถมันไม่ค่อยเหมาะนะครับผม อ่ะมาครับผม มาดากัสการ์นะ ที่จริงด่านนี้มันต้องเป็นรถทีนะแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นรถ <laughs> เคาน์เตอร์สตาร์เหมือนเดิมนะครับผม โอเคก็ไม่เป็นไรนะผมถือว่าชดเชยก็ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบก็ทีมันเห็นผลกว่าเพราะว่า ด่านนี้ทางตรงมันยาวนะครับผม โอ้ยได้ mini boost เดียว F Phantom เหรอ F Phantom เหรอ F Phantom เหรอ เบียดไป เบียดไปอีก โอ้ย ขอบ บางลายไปอีก over drift เลี้ยง boost มา WCW ตัดในโต CWW เก็บ boost หนึ่ง over drift CWW Heavy Brake CWW ไหลนิดนึงนะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย รถแรงเกินนะเมื่อกี้ โอ้โห แรงเกินจนแบบตัดในโตไม่ทันนะ แต่ว่าถ้าเป็นจีนเนี่ยเขาไม่หลุดเลยนะโค้งแบบเนี้ย นี่แหละที่ผมยังทำไม่ได้อยู่เหมือนจีนอ่ะคือแบบเขาวิ่งยังไงให้แบบไม่หลุดโค้งเลยอ่ะนะผม คือผมก็นั่งแกะอยู่นะแต่ว่า วิ่งยังไงอ่ะให้แบบไม่หลุดโค้งได้อ่ะ คือแบบ อย่างเช่นซิตี้11อย่างเงี้ยคือแบบโอกาสหลุดโค้งเขาน้อยมากนะครับผมคือผมว่าเนื่องด้วยประสบการณ์การเล่นนะผมว่าเขาแบบเขาน่าจะฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา นะครับผมทำให้เขาไม่หลุดโค้งเลย นะมาครับผมเพื่อนๆเกมสุดท้ายก็แล้วกันนะครับผมก็ คลิปนี้ก็เหมือนจะเป็นไต่แรงนะแต่ไม่ใช่ไต่แรงนะผมโอ้โห แบบมาเล่นแบบ เรื่อยๆดีกว่านะเป็นเล่นแบบ ฟรีสไตล์นะผมแบบ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแบบมาขึ้นแรงให้ดูเฉยๆนะผมจาก Legend นะ ก็อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละคืออาจจะมาไต่แรงให้ดูนั่นแหละนะแต่แบบมันหาห้องไม่เจอนะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ คือผมกดแบบจนขี้เกียจกดแล้วนะผมคือถ้าจะมารอกดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่ได้เล่นพอดีนะครับผม ก็เลยแบบ อ่ะได้เกมเดียวก็เอาเกมเดียวครับผมอย่างน้อยก็ขึ้นแรง Legend แล้วนะครับผม อ่ะนี่ก็เป็นรถ คันหนึ่งที่ ต้องบอกว่า แรงมากๆนะผมเป็นรถสายคูปองที่ยังมีขายไหมตอนนี้น่าจะมีขายนะ ดิผิด กี้มันต้องได้หน้ารถแล้วก็ over drift นะผม โอ้เกือบ new record เลยนะเนี่ยถ้าแบบไม่พลาดนะ WCW มา โอ้เหยียบแพด ถ้าไปเหยียบแพดเยอะเกินมันจะ ทำให้เราตัดในโตไม่ได้นะครับผม คือผมไม่รู้ว่าจะเหวี่ยงรถออกมายังไงเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม มันต้องแบบนี้สวย เลี้ยงบูทมาสวย พลาดเยอะ อ่ะมาครับผมเกมสุดท้ายก็แล้วกันนะผมในด่าน 320 Adventure นะผม ก็เกมสุดท้ายนี้ก็ส่งท้ายด้วยรถคันนี้นะผม Spear of Judgment ใช่ไหมนะผมคันนี้น่าจะใช่นะผมเป็นรถ คลาส A แจกฟรีนะผมของภารกิจที่นำมาแล้วนะผม ก็คันนี้ถือว่าดีนะผม แล้วก็รถลู่วิ่งเนี่ยก็ คือเขาแจกคูปองฟรีตอนนั้นนะผม คือไปสุ่มผมเอามาเล่นแล้วแต่ผมไม่ได้เอามารีวิวให้ดูนะเพราะแบบ เล่นแล้วไม่เข้ามือนะผมมันเล่นยากมากนะผม เนื่องด้วยรถก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะผมเลยไม่ได้เอามารีวิวนะ ถ้าเทียบกับ คลาส E คลาส A สายฟรี แจกคันอื่นนะผมก็ คันอื่นมันดีกว่านะผม โดยเวลาแค่นี้จะวิ่งเอา record ให้ดู เผื่อได้นะ ตอนนี้น่าจะ28อยู่ตอนนี้ ถ้าไม่พลาดนะ เก็บในตรงนี้ออกโค้งให้เร็ว จะไปรีวิวกลางอากาศมา โอ้29แล้วจะได้ปะเนี่ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้น่าจะ32 33แล้ว ประมาณนี้นะครับผม โอเคประมาณนี้ก็แล้วนะผมสำหรับ คลิปนี้นะผม เป็นไงกันบ้างครับผมเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แล้วก็โอเคก็ ถือว่ามาขึ้นให้ดูแล้วนะผมสำหรับแรง Legendary นะผมตอนนี้ผมก็304แต้มนะผมก็อยู่แค่นี้แหละนะผมเพราะว่าแบบ แรงจะรีแล้วนะผมวันพรุ่งนี้แรงก็รีแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ มาถึงแค่ Legendary นี่แหละนะครับผม304แต้มนะ ก็ที่จริงคลิปนี้กะว่าจะไต่แรงแบบตลอดนะแต่ว่าไม่ได้นะคือแบบ นั่นแหละนะผมหาห้องนานมากนะผมเพราะเรื่องด้วยจากแรงมันใกล้จะรีคนเลยไม่ค่อยไต่แรงนะเลยหาห้องยากนะครับผม ก็นั่นแหละผมกดไปโซโล่นี่กดไป 7-8 ครั้งติด หาห้องไม่เจอ เปลี่ยนไปทีม Racing ก็ 7-8 ครั้ง ก็หาไม่เจอ ก็เลยมาเล่นโหมดธรรมดาเพื่อนๆดูก็เลยก็กัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะเล่นเกมเดียวเองนะครับผมนั่นแหละก็เลยมาเล่นโหมด ธรรมดาขำๆสนุกๆแซมกันไปนะครับผมก็ มาสรุปให้สำหรับคลิปนี้ว่าผมขึ้น Legend แล้วนะอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวซีซั่นหน้าเดี๋ยวไต่กันใหม่นะผม rank นะครับผม นะโอเคเดี๋ยว สำหรับซีซั่นหน้าก็เดี๋ยวจะเป็นซีรีส์เหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบดูนะก็ เดี๋ยวผมจะทำอีกนะผมสำหรับใครที่ชอบดูนะ หรือสำหรับใครที่แบบอยากให้ผมทำทุกซีซั่นเลยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะสำหรับ ไปSupreme ไป Legend นะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าขึ้น rank Legendary ครั้งแรกในชีวิตของผมนะ คือตั้งแต่ผมเล่น Speed Drifter มาปีกว่าๆเนี่ย เพิ่งเคยขึ้น Legend ครั้งแรกเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเล่นมาไม่ถึงนะผมเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น rank นั่นเองนะครับผมอย่างมากก็ Supreme ประมาณ150แต้ม นะครับผมนี่คือสูงสุดแต่ว่านี่ครั้งแรกที่แบบผมแบบมาจริงจังกับ rank นะผมจนขึ้น rank Legendary ได้นะครับผม ก็ถือเป็นข้อคิดที่ดีนะแบบสำหรับ ใครที่แบบมีความใฝ่ฝันอ่ะอยากทำอะไรสักอย่างอ่ะนะครับผมแต่ว่าเราเล่น rank เงี้ยเราอยาก ไป rank สูงๆอะไรเงี้ยตั้งเป้าหมายไว้เยอะๆเลยนะอย่างเช่นผู้เล่นใหม่เงี้ยที่แบบฝีมือแบบไม่ค่อยได้เก่งมากหรือผู้เล่นใหม่เงี้ยก็ อย่าเพิ่งท้อนะผมแบบว่าเจอคนไม่ค่อยเก่งมากเนี่ยก็ ผมเข้าใจว่าเกมนี้มันต้องใช้ฝีมือนะแต่ว่าเชื่อเหอะนะผมการเล่นก็ มันไม่ได้เน้นฝีมือหรอกเน้นเพื่อความสนุกสนานนะครับผมนะนั่นแหละนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผมไปละ